ตอนนี้อยู่ในห้องแล้วนะคะ ก็เข้าสายไปนิดนึง ก็เพื่อนที่มาตอนนี้คือมีแค่ปอกับน้ำหวาน หญิงด้วยอ่ะ ไม่ทักกล้องเลย นั่นแหละ ส่วนเพื่อนข้างหน้ายังไม่มาเลยสักคน ก็เดี๋ยว รอคาบแรก คาบแรกวันนี้เรียนฝรั่งเศส ก็เดี๋ยวแยกห้อง อุ้ยมิ้นมา มิ้น มิ้น ตอนนี้เรามาส่งใบ ซี อี เอฟ อาร์ นะคะ ก็คือมันแบบ มันปิดวันที่สี่สิงหา คือเมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว แต่ว่าที่ต้องถ่ายใหม่เพราะอะไร มันพูดคำหยาบ น่ากลัวมาก นั่นแหละ คือมันส่งวันที่สี่สิงหา แต่คืนเนี่ยแบบส่งช้า ไม่รู้ว่าเขาจะให้สมัครสอบไหม
วิลลี่เมื่อไหร่มึงจะออกมาวะ อาจารย์มีงง ใช่เหรอ
แก
รุ่นไหนนะนั่น
ทุกคนเราได้สอบนะคะ ไปสมัครมาเรียบร้อยแล้ว เข้าผิดทาง คาบแรกวันนี้เรียนฝรั่งเศส สามคาบติด ก็เดี๋ยวจะไปเรียนแล้ว เพราะว่านี่มันน่าจะแปดโมงแปดนาทีแล้วนะคะ แปดโมงเก้านาทีแล้ว ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวไปเรียนฝรั่งเศส ยังไม่เสร็จ โอเคค่ะค่ะ
รีวิวอะไรดี
รีวิวเครื่องสำอางเช็ค
palette ของโรแมนนะคะ แล้วก็ไอสกายฮาของเมเบลีน ก็บัตรของ Bobbi Brown แล้วก็เล็บของ โฟร์ ยู ทู ค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะตอนนี้ ไม่มีอะไรเลยจริงๆอ๋ออ่ะอีกอันก็ได้ลิปกลอสของโรแมนค่ะ มีอยู่แค่นี้เลย
ที่ยังไม่ได้แกะนะคะ แต่ว่าใช้ไปแล้ว
ใช่ที่ยังไม่ได้ เออเหอะของใหม่ค่ะ
อือหือ พัดลม
ลิสกับ
เรีย
เลอะไรครับเลอาใช่ไหมลิสกับเลอาไหนจำได้หรือเปล่าว่าเขาเป็นอะไรเอ่ย
เรีย
เขาเป็นชูอะไรครับ
ครับ ชูแมล
ชูแมนใช่ไหมเขาเป็นชูแมนนะคะใช้หยุดหลาย วันมาก ใช่ไหม หยุดวันไหนบ้างไหนเร็ว วันที่หนึ่งใช่การ demander นะ demander et dire ton âge เกี่ยวเลยนะครับ demander demander et dire ton âge verbe demander นะคะแปลว่าการถามนะคะ demander นะคะแปลว่าการถามเพราะนั้น demander นะคะ son âge คืออะไรครับ demander son âge âge แปลว่าอะไร คำว่า âge แปลว่าอะไรครับอายุนะ demander son âge อ่ะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการถามอายุกันนะครับถัดมาเป็นการ décrire นะ décrire des personnes décrire des personnes นะการ décrire คือการ describe คือการอะไรคะ décrire อธิบายนะก็จะมาการอธิบาย
บาย
des personnes นะครับคนสักคนหนึ่งใช่ไหมอ่ะถ้า objet en les objets en noir ใครมีอะไรเลขที่
เอาผมได้ไหมคะ
สามเท่าไหร่นะ
เอาผมน้ำตาล
สามสิบสี่เอ Les objets en violet
น้ำม่วงไม่มีม่วง
สามสิบสาม สามสิบสามเอง
ไม่มีอะไร
นะ Les objets en vert เลขที่
เลขที่ห้าค่ะอังกฤษ
เดี๋ยวก่อนมันไม่น่าใช่แวร์
นี่ไง
เลขที่เอาว่าเลขห้าเอง
ให้หนูเถอะ อังกฤษค่ะ
อ่า Trouver les objets en bleu blanc noir bleu blanc ไม่มีอะไรแล้วหัวหน้าบอก
ภาพแล้วทุกคน
แม็กซี่
แม็กซิมัสแม็กซิมเฟีย เรียนเสร็จแล้ว เสร็จดี YouTube เหรอ ใช่ วันนี้ถ่ายแล้ว โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย เราจะไปห้องตัวเองนะคะ กลับไปหนึ่งเจ็ดศูนย์สอง หนาวมาก เรียนสามคาบฝรั่งเศสก็สนุกดี ไปเดี๋ยวไปทำคอนเทนต์ TikTok นั่นนะคะ มีเพื่อนรออยู่ ดาว TikTok นะคะ ทั้งหลาย
เอกอิงดาว TikTok นะคะ Everybody
นี่นะคะ ดาว TikTok เอกอิง ช่วยด้วย กูเต้นไม่ได้ทุกคนช่วยกูด้วย
อะไรอ่ะ
โอเคเลย อ้าวแล้วฉันนั่งไหนอ่ะ ลากโต๊ะอนนท์มาได้ไหม
จะนั่งเรียนหมอ
นั่งก็ต้องริมแล้วแหละ ไม่มีใครนี่แล้ว
Why you so cold เอ๊ะ
Leave me alone Why you so cold oh Leave me alone oh
ประวัติศาสตร์คือ ประวัติศาสตร์ บิดาแห่งวิชาประวัติศาสตร์ ใครคือภูมิปัญญาดำรงลูกแต่วิชาบิดาแห่งวิชา ฮโร โด เฮโรโดตัส เกิดขึ้นจากการที่พระเจ้าลงโทษด้วย
ตอนนี้เรียนวิชา
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้โรคเราหายป่วยก็คือให้ไปบูชาเทพเจ้าหรือให้ทำให้พระเจ้านั้นพอใจนั่นเองนะครับการบูชาเทพเจ้าของใครนะ
ภาษาและวัฒนธรรมนะคะภาษาอังกฤษ เรียนเกี่ยวกับเรื่องเทพนะคะ
ธนน ไอ้บ้านะนะฮะ นะฮะ
สิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีก็กินข้าว
กินข้าวแบบฉ่ำๆวันนี้ไม่เข้าเลยอะ
อืม เออวันนี้ข้าวอะไร
นะครับรักษาความสมดุลนะครับเนาะ นะครับหรือความพอประมาณแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างนะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับ เขาบอกว่านะคะการที่เราเจ็บปวดเนี่ยนะครับเกิดจากการที่สภาวะทาง mental แล้วก็ physical มัน imbalance นะครับเอ่อการที่เราเจ็บปวดเนี่ยเกิดขึ้นจากการลงโทษของพระเจ้า นะครับ สุดท้ายแล้วลูกนะครับก่อนที่จะไปกินวันนี้เป็นอะไรนะผัดกะเพรากับอะไรนะ
ผัดกะเพราเหรอ ไม่อยาก
หัวไชเท้า
อุ้ยชอบกินทำไมมีแต่คนเมนเน็กอ่ะก็น่ารักครูทันชัย
เป็นอะไร แล้วหนูเป็นใครอ่ะ
น้องผู้น่ารักจะตาย
อะไรนะอ่า คือแท่งไฟยัง
ยัง
เฮ้ยอาจารย์มีแล้วนะ
เดี๋ยว
นะฮะ มาแล้วบอกเขาให้ไปบอกเนาะนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับหมอเนี่ยนะครับไม่ควรที่จะจับโอเค that's it for today ลูกนะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้
จบแล้ว
นะคะเราก็จะไปเชียร์ นะคะน้องจังต่อนะคะ
เราจะไปเชียร์ตอนเย็นกันเถอะ
ตอนนี้เรากำลังจะลงไปกินข้าวนะคะ เราจะไปอีทข้าว วันนี้มีข้าวผัดกะเพราแล้วก็มี ของหวานเป็นนมจืด มันคือของหวานตรงไหนวะ นมจืด
เออ ไม่เข้าใจเหมือน คือเหมือนจะล้างปากแต่ว่าไม่ล้าง
อืม
เห็นลงไหมกดมาเดี๋ยว
สิบยี่สิบสามสิบ
สิบวิเอาเอาเอาบ้าเอาบ้า อะไรอะ มีแต่เอกเราหนึ่ง
ข้าวกะเพรากับซุปกระดูกหมู อันเนี้ยอร่อย อันนี้ไม่ค่อยกิน เผ็ดอะ ทำไมอะไม่มีโต๊ะเหรอ
แต่ว่า ถ้าวางขึ้นมาน่าจะเยอะ ไม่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 ก็ไม่รู้ว่าโต๊ะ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 ข้าวอยู่ไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วนี่กินข้าวไปก่อน ค่อยกินเผ็ด
อันนี้คืออะไรวอล์กเหรอ ไม่เข้านะคะหน้าเยี่ยม
ไว้
กินหรือเปล่า ถ่าย ถ่ายต้องการ
ไม่ค่ะ ไม่อีส ตอนนี้เพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะ ก็ กำลังจะขึ้นไปลงยิม อยู่กับน้องเทปแล้วก็น้องแซ่ ว้ายทำไมต้องหนีกล้องขนาดนี้ แล้วก็อยู่กับปอกันอานี อันยอง นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปลงยิมกัน เอ้ย อย่าทำแบบนี้ ตอนนี้อยู่ที่ใต้บันไดนะคะ เพราะว่าไม่มีที่อยู่ มันไม่ใช่ไม่มีที่อยู่ มันไม่รู้จะไปไหน นั่งกันอยู่สี่หนอแบบ introvert อันเนี้ยเลียวมากแบบเลียวจริงๆ เบาะไหนวะ อ๋ออ๋ออ๋อ เออ ไปไหม ตอนนี้นะคะเราเรียนวิชา listening and speaking นะคะข้อนี้มี accident คือเรายังไม่ได้ทำ presentation นะคะ วันนี้มี present เคยทีที่แล้วเหมือน teacher สั่งไว้ แต่ว่ากลุ่มเรายังไม่ได้ทำแล้วก็มีอีกหลายกลุ่มที่ยังไม่ได้ทำแต่กลุ่มที่พร้อมอ่ะมีอยู่สองกลุ่ม
ใช่ แล้วตอนเนี้ยคือเรายังไม่พร้อมแล้วเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ซึ่งเดี๋ยวเราจะปั่นในคาบเลยนะคะทำ presentation แล้วก็ท่องในคาบ ไปเลย ได้ทุกคนเดี๋ยวเราไปปั่นก่อน
เราต้องสู้
นี่นะคะ วันนี้ที่เราจะต้อง present แบบทำสดปั่นงานวันนี้ก็คือเป็นแบบอธิบายแบบ เรียกว่า present เรื่องรีไซเคิลขยะนะคะ แบบว่าเกี่ยวกับ environment ว่าแบบมันสะท้อนกับสังคมพวก สิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะอธิบายภาพนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป present ให้อาจารย์ฟังนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ท่องเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป present แต่ว่าได้กลุ่มที่เก้านะคะ ก็เดี๋ยวรอคิวถึงคิวแล้วก็เดี๋ยวค่อยไป present มีเพื่อนกำลังจะถ่าย TikTok
อ่าเลขที่สิบสี่ ปวินทิศปวินทิศยกมือ อ่ะเด็กของสังคมใดสังคมหนึ่งนะคะ นั้นพอสร้างขึ้นมาแล้วก็จะมีการส่งต่อให้กับคนรุ่นหลัง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนรุ่นหลังไม่ซื้อมันอีกต่อไป มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมไม่ใช่สิ่งที่คงทนถาวร แต่มีการเปลี่ยนแปลงได้ นะ คราวนี้ถ้าอะไรที่ไม่ได้อยู่ในคำถาม เดี๋ยวเพิ่มเอง อ่าตอนนี้เขียนเขียนความหมายเสร็จยัง จดแบบย่อๆพอนะ อะไรนะลูก ไม่มีไฟล์ค่ะ มีไฟล์ นักเรียนโหลดไฟล์ออกมาเลย ใบงานกับใบความรู้มันอยู่ในไฟล์เดียวกัน ในนี้ข้อที่หนึ่งเสร็จยัง ทีนี้ที่มาของคำนี้นะคะ ไม่ได้มีในคำถามก็หาที่จดเองนะ ก่อนที่ประเทศเราจะใช้คำว่าวัฒนธรรม เราเคยใช้คำว่าภูมิธรรมมาก่อน นะคะ คำว่าภูมิธรรมเนี่ยเริ่มใช้ตั้งแต่สมัยจอมพลป.จอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ ก่อนหน้านั้นก็ใช้ดับเลย เคยใช้จริยธรรมมั่ง ศีลธรรมจรรยามั่ง ใช้ไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ต่อไปวัฒนธรรมเป็นรูปแบบการใช้ความคิดร่วมกัน เช่น วัฒนธรรมการทานอาหาร อุปกรณ์ในการใช้ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี มีวัฒนธรรมร่วมกันในการใช้ตะเกียบ ถูกไหม เพราะมีการทานเส้นนะคะ แต่ของไทยเราก็เคยใช้มือมาก่อน จนมาถึงเรียนรู้การใช้ช้อนส้อม หรือวัฒนธรรมการทานอาหารของยุโรปบางอย่าง เช่นการดื่มชาของอังกฤษ จะมันจะต้องรินอะไรก่อนหลัง มันจะมีแบบแผนทุกอย่างกำหนดไว้นะคะ นี่คือที่มาใช่ และอันสุดท้ายวัฒนธรรมเป็นของส่วนรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง
ตอนนี้เลิกเรียนแล้วนะคะ อาจารย์ปล่อยเร็วมาก ปล่อยสามโมงสิบหก ก็วันนี้วันศุกร์เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดกันนะคะ คนน้อยมาก เพราะว่าเลิกเร็ว นี่นะคะได้มาแล้วสั่งเป็นไส้หวานสองแล้วก็ไข่ไส้กรอกสองแล้วก็ทอฝ้ายได้ไข่เต่ามา
อร่อยมากทุกคน
หน้าตึกแกรมมี่นะทุกคนมันอร่อยมาก
คลิป vlog เหรอ
อืม
ทำคลิป vlog ด้วย
ใช่ ถึงแม้จะไม่ใช่เจ้าดัง แต่เราก็กินหมด ช่วงนี้อินน้ำลำไยมาก อร่อยมาก ชอบกิน ตอนนี้หาที่ร่มแล้วนะทุกคนมันแบบ มันแบบร้อนกว่าปกติอะ โอ้โห แล้วสภาพ ไม่ไหว
ร้อนมากสุด
ทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย